ห้า เทคนิควิธีแก้ไขลูกร้องไห้เอาแต่ใจแล้วก็มีพฤติกรรมก้าวร้าวค่ะ เด็กอายุประมาณสัก สองสาม ขวบขึ้นไปนะคะ ก็จะมีพฤติกรรมเหล่านี้ได้บ่อยขึ้น หรือเรียกว่าเด็กวัยทองนั่นเองค่ะ วิธีแก้สาเหตุเด็กวัยทองนะคะ ข้อแรกเลยนะคะ ก็คือเมื่อลูกร้องไห้งอแงก้าวร้าวนะ หรือว่าดูงี่เง่าเอาแต่ใจ เราจะต้องไม่ตอบโต้นะคะ คุณแม่ต้องใจเย็นๆ ไม่ตอบโต้ ไม่ดุ แล้วก็ไม่ตีนะคะ พยายามใจเย็นใจร่มๆเข้าไว้ค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะค่อยๆสงบเองค่ะ ข้อที่สองนะคะ ก็คือจะต้องพาลูกออกมาจากตรงนั้น เช่นถ้าเขาอยากได้ของเล่นตรงนี้ แล้วของเล่นตรงนั้นมีแล้วนะคะ มีแล้วมีที่บ้านเยอะแล้วอะไรเงี้ย ยังอยากจะได้อีก ร้องไห้งอแงโวยวาย เด็กบางคนนะชักดิ้นชักงอนอนลงกับพื้นเลยก็มี เพราะฉะนั้นต้องอุ้มกอดเขาแล้วก็นำออกจากที่ตรงนั้นค่ะ ข้อที่สามนะคะ คือจะต้องไม่ตามใจจนเกินไปนะคะ ก็คือจะต้องไม่ตามใจทุกครั้ง เด็กบางคนมีพฤติกรรมร้องไห้งอแงชักดิ้นชักงอนอนลงกับพื้น คุณแม่ก็ใจอ่อนตามใจซื้อให้ เขาก็จะได้ใจทำทุกครั้ง เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องตามใจทุกครั้งนะคะ ปลอบประโลมแล้วก็พาออกจากตรงนั้นค่ะ ข้อที่สี่นะคะ ก็คือการพูดดีๆ พูดเพราะๆ พูดซ้ำๆใจเย็นๆนะ คุณแม่นี่นะคะ ต้องใจเย็นก่อน อ่า นำมาออกจากตรงนั้นพูดเพราะๆใจเย็นๆนะคะ ก็ค่อยพูด เมื่อเขาสงบลงแล้วใจเย็นแล้วค่อยพูดให้กำลังใจหรือว่าปลอบใจเขานั่นเองค่ะ และข้อที่ห้านะคะ เมื่อลูกออกจากตรงนั้นแล้วหยุดร้องไห้งอแงชักดิ้นชักงอแล้ว มีอารมณ์ที่เย็นขึ้นแล้วนะคะ ก็คือชวนพูดคุยนะคะ เพื่อที่จะเบี่ยงเบนความสนใจออกจากสิ่งนั้นเขาอยากได้อะไรไม่อยากได้อะไรต้องให้ลูกพูดให้ลูกบอกนะ ไม่ดุด่าว่ากล่าวไม่ตำหนิหรือไม่ตีลูกนะคะ สิ่งนี้สำคัญมากเมื่อใจเย็นทั้งคู่แล้วก็ค่อยๆมาพูดคุยกัน นั่นคือ ห้า เทคนิคนะคะ ที่คุณแม่ควรจะนำไปใช้เมื่อลูกมีอาการร้องไห้งอแงก้าวร้าวแล้วก็เอาแต่ใจตนเองนั่นเองค่ะ